สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุขุสุคนค่ะมือนี้กะหลักฐานอยู่คามือเลยเนาะ <laughs> มือน้องนุ่นกะอยู่ที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครเนาะผู้ใดเคยมาบอมือนี้นุ่นก็จะมารีวิวขนม อันนี้เป็นข้าวเหนียวปิ้งค่ะ คุณลุงอาคมเพื่อนเอาให้เนาะช่อง AK Channel เนาะผู้ใดยังบ่ติดตามก็ไปติดตามได้เด้อค่ะนี่คุณลุงเพื่อนเอามาให้น้องนุ่นกินนะคะอันนี้ซื้ออยู่ตลาดวานอนมื้อนี้เป็นตลาดนัดพอดีนุ่นก็เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งเด้อนี่ข้าวเหนียวปิ้ง อันนี้คุณลุงอาคมนะคะนี่เพิ่นัเอาขนมอันนี้เขาเรียกว่าข้าวเหนียวปิ้งค่ะนี่นุ่นจะมาซิมแล้วก็รีวิวให้เบิ่งเลยคลิปนี้เดี๋ยวลองซิมเป็นคลิปสั้นๆค่ะ
คร บ ข้าวเหนียวปิ้ง
ตอนนี้เราน้องนุ่นมาอยู่ที่อำเภอวานอนค่ะ ผู้ใดเคยมาบ่อำเภอวานอนน้องนุ่นนี่มาเรียนอยู่นี่6 ปีเลยค่ะ นี่อ๋อเป็นแบบนี้บางทีก็เห็นเป็นคือจังไส้เผือกเนาะอันนี้จะเป็นไส้โถค่ะเดี๋ยวลองซิม แซ่บค่ะ <laughs> มันก็ หวานๆนะ อันนี้ซื้อมาห่อละเท่าเลยค่ะ
ถุงละ20 บาท
ถุงละ20 น่าจะ
ลงกินไปแล้วอันหนึ่งมันจะกัน
มีสี่อันมีแต่ห้าอันแสดงว่า
แสดงว่าอันละ4 บาท
ห้าอัน20 บาทค่ะ อยู่วานอน
ตลาดวานอน
ตลาดวานอนนะ <laughs> ใช่ค่ะ คุณลุงกินหรือยังคะคุณลุง
กินไปแล้วอันหนึ่ง
คุณลุงกินไปแล้วค่ะ อร่อยค่ะ คำใหญ่พวก เคยกินหม้อเนี่ย เป็นรูปทรงแบบนี้ค่ะ
นี่สีนุ่น Channel น้องนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนุ่น Channel นะคะ <laughs> วันนี้น้องนุ่น
สิพาน้องนุ่นไปเก็บงอเด้อมื้อนี้เด้อ
ค่ะวันนี้ กินขนมค่ะคุณลุงอาคมเพื่อนเอามาให้เนอนนี้
ครับ ครับ
ข้าวเหนียวปิ้งค่ะเอออยู่วานอนแซ่บค่ะกินหมดอันนึงแล้ว
แซ่บบ่เนาะ
<laughs> เธอมีแล้วค่ะ
จะเล่นอาหาร
<laughs> กินแล้ว
เดี๋ยวมื้อนี้สิพาน้องนุ่นไปเก็บเงาะกินสดๆอยู่ต้นเลยครับ
รอติดตามนะคะ
เราติดตามนะครับครับ
ค่ะฝากติดตามนะคะ เสียงรถกะแกง <laughs> ค่ะทุกคนค่ะน้องนุ่นกะกินหมดแล้วเรียบร้อยเนาะกะนุ่นก็ขอขอบคุณคุณลุงอาคมนะที่ซื้อมาให้น้องนุ่นเนาะค่ะถ้าผู้ใด
ครับครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปค่อยไปเก็บเงาะกัน
แม่นค่ะเดี๋ยวค่ะติดตามคลิปเก็บเงาะเนาะเดี๋ยวถ้าไปให้น้องนุ่นจะแปลว่าให้ดูเบิ่งเทิงเด้อนี่ เสียงรถนี่ค่ะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยค่ะแล้วก็กด Subscribe ให้น้องซื้อน้ำแน่กะฝากช่องคุณลุงอาคมเนาะ
AK Channel นำเสนอ
AK Channel นำเสนอนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปว่าน้องนุ้นจะไปทำกิจกรรมอะไรกันรอติดตามเลยนะคะโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบายก่อนไปกันขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะห่างไกลจากโควิดนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับฝากด้วยเด้อครับผมครับ
เลือกไหมลูกล่ะ
เลย
เลือกมันงาม
สงสัย อีแม่เพิ่นจะได้มาเขอแล้วมื้อนี้ หาเอาไปปลูกอยู่สวน
มะพร้าวออกงานไม่ใช่มะพร้าวน้อง
ค่ะ
จะต่อเท่านั้น
อันนี้พอดีตอนนี้มาอยู่วานอนเนาะเพิ่นมีตลาดนัดพอดีเราก็เลย เห็นต้นไม้อีแม่เพิ่นก็เลยแวะซื้อ
ก็ต้องขึ้นราคาคือค่าเจ้าเดียวแล้วเอาจะต้นค่ะ
พี่อันนี้ต้นมะยมเหรอ
จ้ามะยมเที่ยว
ต้นเท่าไหร่ค่ะ
35จ้า
บ่ได้ออกตลาดจักเทื่อมันเลยงามขึ้น
เอานี่เอาสามต้น
ต้นไม้คันเราบ่เคลื่อนย้ายมันสิงามเดะ ถ้าต้นไม้เคลื่อนย้ายดู๋
รากมันบ่กระทบกระเทือน
รากมันบ่กระทบกระเทือน พอย้าย3มื้อเท่านั้นล่ะเจ้าเริ่มละ
มักแบบได้ล่ะเลยวันนี้ไอ้
แล้วให้เราเอาแก่
มันรุ่นเดียวกันนะ เอาอีกสามเด้อ อีกสามหมู50 บาท
ๆน้องถือไปลูก
ค่ะเมื่อกี้น้องนุ้นพาทุกคนไปเลาะซื้อนี้มาค่ะน้องนุ้นก็ได้ต้น มะเขือค่ะเขาว่าเป็น
ไปเข้าตลาดปะ
มะเขือเจ้าพระยา
จ้า
มาฮอดแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ นี่เป็นมะเขือเจ้าพระยาค่ะ แล้วก็มี ต้น มะเพชรนี่ค่ะต้นละ10 บาทเดี๋ยวค่ะติดตามด้วยว่าจะไปปลูกอยู่ไสเนาะโอเค ไปกันเลยค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าเนาะ